หม้อน้ำในรถยนต์ของท่านนั้นมีการอุดตัน อาการที่ปรากฏชัดนั่นก็คือ เมื่อท่านวิ่งด้วยความเร็ว 100 หรือ 120 ความร้อนนั้นจะขึ้นสูง แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ท่านลดความเร็วลง ความร้อนหรือว่าเกจวัดของความร้อนในรถยนต์นั้นจะลดลง สาเหตุแรกที่ทำให้หม้อน้ำรถยนต์ของท่านนั้นเกิดการอุดตันนั้นก็คือตะกรันที่เกาะตามหม้อน้ำ ภาพที่อยู่เบื้องหน้านี้ก็คือหม้อน้ำที่อยู่ในสภาพปกติ โดยที่ท่านไม่สามารถรับรู้ได้เลยว่าหม้อน้ำในรถยนต์ของท่านนั้นยังปกติดีหรือว่ามีตะกรันนั้นเกาะเต็มไปหมด เดี๋ยวเราไปดูกัน จากภาพนี้จะให้ท่านมองเห็นว่าช่องทางเดินของน้ำนั้น ไม่สามารถที่จะเป็นช่องทางเดินของน้ำที่ดีได้ เนื่องจากว่าตะกรันนั้นได้เกาะจับตามช่องทางเดินต่างๆ ของน้ำนั่นเอง จะสังเกตเห็นว่าช่องที่ท่านเห็นนี้ ก็คือช่องทางเดินของน้ำคือช่องทางเดินของน้ำเหล่านี้นั่นเอง ไม่สามารถที่เอาใบเลื่อยซึ่งบางๆนั้นแหย่ลงไปได้ สาเหตุที่เป็นนั้นก็เนื่องจากว่าตะกรันหินปูนนั้น ได้ทำการเกาะติดแน่นเต็มไปหมดทำให้น้ำไหลไม่สะดวกเข้าเครื่องยนต์ และออกจากเครื่องยนต์เพื่อวิ่งผ่านหม้อน้ำนั่นเอง สาเหตุที่น้ำไหลวนไม่สะดวกก็เนื่องจากว่าด้วยเหตุผลตรงที่ว่าหม้อน้ำนั้นเกิดการอุดตัน เมื่อน้ำเกิดการอุดตันในขณะที่เครื่องยนต์นั้นมีความเร็วรอบสูง หรือเครื่องยนต์นั้นมีความเร็วรอบต่ำเพราะฉะนั้นความเร็วรอบของเครื่องยนต์ก็คือความสัมพันธ์ของใบพัดปั๊มน้ำนั่นเอง จะหมุนไปตามความเร็วของการสันดาปในเครื่องยนต์ที่มีการจุดระเบิด เพราะฉะนั้นเมื่อน้ำไหลวนไม่ทัน จึงเป็นที่มาของน้ำนั้นไหลไม่สะดวก เมื่อน้ำมีการไหลไม่สะดวกจากช่วงบน หมายถึงท่อน้ำด้านบน นี่คือท่อน้ำด้านบน เพื่อจะไหลลงมาสู่ท่อน้ำด้านล่าง เพื่อมีการแลกเปลี่ยนสถานะของน้ำที่อยู่ในหม้อน้ำและสถานะของน้ำร้อนที่อยู่ในเครื่องยนต์แลกเปลี่ยนกันเป็นไปได้ยาก เนื่องจากว่าตะกรันนั้นทำการอุดตันหรือกีดขวางการไหลของน้ำท่านจะสังเกตเห็นว่าในช่องทางเดินของน้ำนั้นก็จะมีช่องทางเดินเล็ก ๆ ที่เห็นอยู่คือเป็นเส้นทางเดินของน้ำเมื่อไหร่ก็ตามที่เส้นทางเดินของน้ำนี้มีการอุดตันหรือเคลื่อนย้ายหรือเคลื่อนที่น้ำนั้นเป็นไปได้ยาก จึงเป็นที่มาของเครื่องยนต์ของท่านมีความร้อนสูง หรือเกจวัดความร้อนของท่านนั้นขึ้นสูงขณะที่รถยนต์ของท่านวิ่งด้วยความเร็วสูง แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ความเร็วของรถยนต์ของท่านนั้นลดความเร็วลง เพราะฉะนั้นน้ำของเครื่องยนต์ก็จะไหลช้า และสภาพของเครื่องยนต์ก็จะมีรอบต่ำลง การระบายความร้อนหรือการพัดพาความร้อนที่อยู่ในเครื่องยนต์นั้นออกมาทิ้งหน้าหม้อน้ำนั้นไม่ต้องการสูงเท่ากับเครื่องยนต์นั้นวิ่งด้วยความเร็วสูงนั่นเอง เพราะฉะนั้นจึงเป็นที่มาของวิ่งเร็วร้อนวิ่งช้าเย็นนั่นเอง จากสาเหตุที่ผ่านมานั่นก็คือการอุดตันของหม้อน้ำซึ่งก็เกิดจากตะกัน ส่วนสาเหตุถัดมาก็คือระบบระบายความร้อนให้กับน้ำมันเครื่องในรถยนต์นั้นเกิดการบกพร่อง ภาพที่เห็นนั่นก็คือ oil cooler มีหน้าที่ในการระบายความร้อนให้กับน้ำมันเครื่องของเครื่องยนต์ เพราะฉะนั้น จุดนี้จะเป็นจุดที่น้ำมันเครื่องนั้นวิ่งไหลอยู่ ส่วนจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ทางเดินของน้ำไหลวนตามระบบ เพราะแล้วจุด2จุดนี้ จะเป็นจุดที่ไม่สามารถเล็ดลอดเข้าหาถึงกันได้ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่ระบบการระบายความร้อนให้กับ น้ำมันหล่อลื่นของเครื่องยนต์ของท่านบกพร่องนั้นทำให้น้ำนั้นและน้ำมันเครื่องนั้นสามารถไหลเข้าไปปะปนกันได้ และภาพที่เห็นนี้ก็คือกรองของน้ำมันเครื่อง ส่วนมากแล้วก็จะติดตั้งอยู่ที่ oil cooler นั่นเอง เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ระบบระบายความร้อนของน้ำมันเครื่องของท่านนั้นเกิดการบกพร่อง สิ่งที่ตามมาก็คือ น้ำนั้นจะเข้าไปผสมกันกับน้ำมันเครื่อง ทำให้ช่องทางเดินของน้ำในหม้อน้ำในรถยนต์ของท่านนั้นเกิดการอุดตัน เนื่องจากว่าช่องทางเดินของน้ำที่มีช่องเล็กนี้ ไม่สามารถที่อนุญาตให้น้ำมันหล่อลื่นนั้นไหลผ่านได้อย่างง่ายๆได้ เนื่องจากว่าน้ำมันหล่อลื่นนั้นจะเป็นสารเคมีที่มีความหนืดสูง วิธีการสังเกตว่าหม้อน้ำรถยนต์ของท่านนั้น มีน้ำมันเครื่องเข้าไปผสมหรือไม่ด้วยการเปิดฝาหม้อน้ำดู แล้วมองไปที่ฝาหม้อน้ำถ้ามีน้ำมันเครื่องเข้าไปผสมในน้ำนั้น ฝาหม้อน้ำของท่านนั้นจะมีคราบแฉะของน้ำมันเครื่องนั้นติดอยู่นั่นเอง เพราะฉะนั้นวิธีการนี้เป็นวิธีการเข้าของน้ำมันเครื่องไปผสมกับน้ำในระบบหล่อเย็นของเครื่องยนต์ จึงเป็นที่มาของฝาหม้อน้ำนั้นจะมีคราบของน้ำมันเครื่องเกาะติดตลอดเวลา ผลข้างเคียงที่อาจจะเกิดขึ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่อุณหภูมิของระบบระบายความร้อนของรถยนต์นั้นทำงานผิดพลาดโดยมากแล้วระบบปรับอากาศจะไม่เย็น อาการลำดับถัดมาเมื่อความร้อนในรถยนต์ของท่านนั้น ซึ่งเกิดจากระบบระบายความร้อนในหม้อน้ำนั้นผิดพลาด นั่นก็คืออัตราเร่งของรถยนต์ของท่านนั้นจะต่ำลง สาเหตุที่เป็นอย่างนั้นก็เนื่องจากว่าระดับความลื่นของน้ำมันเครื่องนั้นจะเปลี่ยนไปแทบจะกลายเป็นน้ำนั่นหมายถึงเกรดของน้ำมันเครื่องนั้นจะลดลงเมื่ออุณหภูมิของความร้อนในรถยนต์นั้นเพิ่มขึ้น จึงเป็นที่มาของการเสียดสีโดยตรง โดยไม่มีฟิล์มกั้นกลางระหว่างเหล็กกับเหล็ก นั่นหมายถึงอัตราเร่งในรถยนต์ของท่านนั้นจะเปลี่ยนไป วิธีที่ป้องกันไม่ให้หม้อน้ำนั้นอุดตันนั้นก็คือ ถอดหม้อน้ำนั้น ไปล้างที่ร้านหม้อน้ำในกรณีที่หม้อน้ำของท่านนั้น เป็นหม้อน้ำแบบ ทองแดง หรือเราเรียกง่ายๆว่าเป็นหม้อน้ำแบบเหล็ก เพราะว่าบางครั้งเราไม่สามารถมองเห็นได้ว่าเป็นเหล็กชนิดไหนเพราะมันพ่นสีดำเอาไว้ เพราะฉะนั้น นั่นคือวิธีการที่ดีที่สุดก็คือปีละครั้งหรือ2 ปีละ1ครั้ง แล้วแต่ วิธีการใช้งานในรถยนต์ของท่านนั้นว่าใช้งานมากใช้งานน้อยนั่นเอง เพราะฉะนั้น การกระทำแบบนั้นก็เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ตะกรันนั้นเกิดการอุดตันในช่องทางเดินของน้ำ เมื่อช่องทางเดินของน้ำนั้นอุดตัน สิ่งที่ตามมาที่ท่านสังเกตได้ง่ายคือ ท่อทางเดินของน้ำนั้น อาจจะเกิดการบวมหรือเป่งลักษณะ ร้อนจัดนั่นเองทำให้การไหลวนของน้ำนั้นไม่สะดวกจึงเป็นที่มาของน้ำนั้นดันออกท่อน้ำ ท่อน้ำนั้นอาจจะหลุดได้ ไม่ว่าจะเป็นท่อน้ำบนหรือท่อน้ำล่างของหม้อน้ำก็ตาม สาเหตุที่เป็นอย่างนั้นก็เนื่องจากว่าน้ำนั้นไม่สามารถไหลวนได้ดี อาการของมันนั้น จะใกล้เคียงกับวาล์วน้ำนั้นเสียหรือวาล์วน้ำนั้นตาย แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปนั้นก็คือวาล์วน้ำตายหรือวาล์วน้ำเสียนั้น มันร้อนอยู่ตลอดเวลา ความแตกต่างของมันจะใกล้เคียงกัน แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่หม้อน้ำอุดตันนั้น สิ่งที่ตามมาที่แปลกเด่นที่สุดนั้นก็คือ วิ่งด้วยความเร็วสูงๆแล้ว ความร้อนนั้นจะขึ้นสูง แต่เมื่อลดความเร็วลงแล้วความร้อนก็จะลดลงนั่นเอง นั่นคือความแตกต่างสำหรับท่านใดที่เป็นหม้อน้ำเป็นแบบพลาสติก หลายแห่งหลายที่บอกว่าล้างไม่ได้ แต่จริงๆแล้วล้างได้ ต้องมีข้อแม้ว่าบริเวณรอบขอบนี้จะเป็นขอบที่สามารถแง้มได้ เราก็สามารถแง้มออกมาให้ทั่วบริเวณขอบ เนื่องจากว่าด้านในนั้นจะเป็นโอริง โอริงอยู่ด้านใน เพราะฉะนั้นหม้อน้ำท่านใดที่เป็นลักษณะของแคลมปิดหรือกดทับเอาไว้ หม้อน้ำถึงแม้จะเป็นแบบพลาสติกก็สามารถล้างได้นั่นเอง ส่วนจะล้างได้จริงหรือไม่จริง หรือทำได้หรือไม่ หม้อน้ำรถยนต์ของท่านนั้น แตกต่างกันไปในรถยนต์ของแต่ละรุ่นแต่ละคัน เพราะฉะนั้นให้ท่านขับไปที่ร้านหม้อน้ำแล้วถามเขาดูว่าหม้อน้ำพลาสติกของรถคันนี้ที่ท่านกำลังใช้อยู่นั้น สามารถถอดฝาบนฝาล่างออกมาล้างได้หรือไม่ วิธีการล้างหม้อน้ำของร้านหม้อน้ำก็คือการเปิดฝาด้านบนนั้นออกมา แล้วใช้เหล็กบางๆนั้นทะลวงลงไปตามร่องที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้ก็คือเป็นช่องทางเดินของน้ำ ขณะนี้ท่านจะสังเกตได้ว่ามันอุดตันจากตะกัน เพราะฉะนั้นวิธีการของเขาก็คือจะใช้เหล็กบางๆแทงลงไปทุกเส้น ทุกเส้น สำหรับวิธีการล้างหม้อน้ำที่ท่านไปซื้อน้ำยาสารเคมีมาเติมลงในหม้อน้ำแล้วปิดเครื่องไว้ 5 นาทีหรือ 10 นาทีนั้น ผมไม่แนะนำเป็นอย่างยิ่ง สาเหตุที่เป็นอย่างนั้นก็เนื่องจากว่ามีสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อโอริงของปั๊มน้ำนั่นเอง เพราะฉะนั้นในปั๊มน้ำรถยนต์ด้านในนี้ก็จะมีซีลอยู่หนึ่งตัว ซีลนี้มีประโยชน์หรือป้องกันไม่ให้น้ำนั้นเล็ดลอดออกมาสู่ภายนอกได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่โอริงหรือว่าซีลของปั๊มน้ำนั้นมีความชำรุดเสียหาย น้ำก็จะระบายออกมาทางช่องบายพาส ก็จะมีช่องอีกช่องทางหนึ่งของปั๊มน้ำในรถยนต์ทุกๆรุ่นก็จะมีวิธีสังเกตง่ายๆก็คือ ให้ท่านมองลงไปที่ใต้ท้องรถ เวลาท่านจอดรถก็จะมีน้ำหยดติ๊งติ๊งติ๊งนั่นเอง นั่นหมายถึงโอริงที่อยู่ด้านในนั้นเกิดการสึกหรอ อาจจะด้วยอายุการใช้งานของปั๊มเองปั๊มน้ำเอง หรือจะด้วยเหตุผลของการเอาสารเคมีที่เราเรียกว่าการล้างหม้อน้ำแบบชั่วคราวเติมเข้าไป แล้วสารเคมีเหล่านั้น ก็จะเป็นสารเคมีที่ตกค้างทำให้เกิดการกัดของยางโอริงที่อยู่ด้านในต่างๆ ซึ่งไม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมในชิ้นส่วนของเครื่องยนต์นั่นเอง เพราะฉะนั้นให้ท่านหลีกเลี่ยงในการที่จะล้างหม้อน้ำลักษณะนั้น ซึ่งเป็นอันตรายเป็นอย่างมาก